ไม้กวาดที่สามารถทั้งเป่าฝุ่น สูบส้วม ตีไข่ ตัดหญ้า พ่นไฟ หรือแม้กระทั่งตัดมือคน นี่คือโฆษณาสุดวายป่วงที่เต็มไปด้วยความพิลึกพิลั่น กับเป้าหมายการขายไม้กวาดเวทมนต์เพื่อจะชุบชีวิตลูกสาว พบกับเรื่องราวในวันนี้ครับ โฆษณาสุดวายป่วง ผมขายไม้กวาดเวทมนต์ครับผม BroomShakalaka ครับเป็นโฆษณาสุดแปลกที่ขายของเหมือนทีวีไดเรกในสมัยก่อนครับ ถ้าใครไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรครับ มันคือการขายของทางทีวีในสมัยก่อนนั่นเองครับ ที่เราจะซื้อของหรือสนใจสินค้า เราก็เพียงโทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ครับ BroomShakalaka ไปเริ่ม เรื่องเริ่มต้นที่พิธีกรคนหนึ่งของเราครับ บอกเล่าเกี่ยวกับตัวเอง แล้วเขาก็บอกว่าเขานั้นเป็นใครกันแน่ครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ แปลทีละส่วนให้ฟังกันนะครับ ฉันเป็นใครนะหรอ ฉันชื่อเดนนี่บอฟฟาเขาได้บอกว่าเขาเป็นอดีตคุณพ่อและเป็นผู้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่า BroomShakalaka หรือไม้กวาดเวทมนต์ของเรานั่นเองครับ จากนั้นพิธีกรของเราก็ได้พูดประโยคบางประโยคออกมาครับ คุณไม่อยากมีเวลาบ้างเหรอ คุณสมควรได้รับเวลาเหล่านั้นบ้างไหม ตอนนี้เวลาเหล่านั้นเป็นของคุณแล้ว เขาได้บอกว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ นั้นไม่จำเป็นเลยครับ เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ เครื่องครัว หรือแม้กระทั่งไม้กวาดแบบเดิมๆนั้น เพียงแค่คุณมี BroomShakalaka นั่นแหละครับเป็นคำที่รายการโฆษณาทีวีเน้นการขายเป็นหลักครับ และหลังจากนั้นเราจะได้เห็นการสาธิตวิธีการใช้งานต่างๆ ของไม้กวาดนี้กัน จะมีแขกรับเชิญเพิ่มเติมเข้ามาในรายการอีก 2 คนครับ คนผู้ชายจะชื่อว่ามาร์คและคนผู้หญิงจะชื่อว่าไอรีนนะครับ แน่นอนครับว่าทั้งสองคนนี้ก็เหมือนจะมาตอบรับการนำเสนอไม้กวาดได้เป็นอย่างดีเลยครับ เริ่มต้นที่ไอรีนครับ เธอได้นำผงขี้เถ้าที่วางอยู่บนชั้นวางของนั้น เธอได้ทำหกลงบนพื้นครับ ตามคำบอกของพิธีกรของเรา เราจะได้เห็นว่าไม้กวาดของเรานั้นสามารถกลายเป็นเครื่องพ่นลมได้ เหลือจะเชื่อเล่าไปก็ฮาไปครับ เราจะได้เห็นภาพบนหน้าจอครับที่จะขึ้นยอดคนซื้อไม้กวาดสุดแปลกนี้ครับ จากนั้นยังไม่จบครับ เดนนี่ได้โชว์สรรพคุณสุดยอดไม้กวาดนี้ด้วยการบอกว่ามันสูบส้วมได้ ตีไข่ หรือแม้กระทั่งการตัดหญ้าครับ มาร์คได้บอกว่านี่มันปลอดภัยเหรอเดนนี่ เดนนี่ก็ตอบรับแล้วบอกว่าแน่นอน เรามีเซ็นเซอร์ที่จะหยุดการทำงานทันทีเมื่อนำมือเข้าไปใกล้ และเราจะได้เห็นภาพนี้ครับ
Safety is. The Garden Edger's motion sensor will shut it down as soon as I come within a dick width of the blade.
The what do we the Broomshakalaka.
ใช่ครับ เดนนี่มือขาด สีหน้าของพิธีกรร่วมของเราตกอยู่ในสภาวะที่มึนงงกับเหตุการณ์นี้ แต่ The Show Must Go On ครับ พวกเขายังคงต้องขายมันต่อไป เราจะได้เห็นไม้กวาดที่พ่นกาวอุดรูรั่วได้ เดนนี่ก็ยังกลับมาขายไม้กวาดต่ออีกนะครับ ในสภาพที่ดูไม่ดีสักเท่าไหร่ การขายของเดนนี่ก็ยังคงดำเนินต่อไป ในรอบนี้เราจะได้เห็นสรรพคุณทางด้านการทำครัวครับ เดนนี่ได้หยิบไม้กวาดคู่ใจ แต่มาร์กก็ห้ามและพยายามให้เดนนี่เปลี่ยนวิธีขายในรูปแบบอื่นครับ เดนนี่มีหรือจะฟังครับ เราได้เห็นการกดปุ่มต่างๆ ที่ไม้กวาดของเรานั้นสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้อย่างหลายรูปแบบครับ
Nope, that's the putter. That's the rake. Dog bone dispenser. Oh.
จากนั้นเราจะได้เห็นฟังก์ชันมีดของเราครับ ที่เรากำลังจะได้เห็นการหั่นกล้วยจากไม้กวาด ด้วยความที่เดนนี่มือเขาหายไปข้างหนึ่งครับ ได้เกิดอุบัติเหตุจากไม้กวาดที่กลายเป็นเครื่องพ่นไฟได้ครับ สุดยอดความวายป่วงเกิดขึ้นในสตูดิโอแบบไม่หยุดครับ
Odds.
จากนั้นไม้กวาดก็ดันทำเรื่องอีกรอบด้วยการ
The blowtorch.
ตัดมือเดน
Perfect for that banana squash that we were trying to make on purpose.
นี่ออกอีก ข้างหนึ่งครับ
You'll be saying when you see how it handles interior decorating. Oh. Now, if you'll just follow me over here.
สองพิธีกรร่วมของเราเริ่มตื่นตระหนก และจะรีบพาเดนนี่ไปโรงพยาบาลครับ ก่อนที่เขาจะหลุดพูดเป้าหมายของการขายไม้กวาดครั้งนี้ออกมา เดนนี่ได้บอกว่าต้องขายไม้กวาดนี้ให้ได้
That's 11,220 days.
2,550 อัน จากนั้นเราจะได้ยินคำพูดแปลกๆของเดนนี่ที่พูดขึ้นว่า อายุเฉลี่ยของชาวอเมริกันนั้นอยู่ที่ 77.97 ปี นั่นคือ 11,220 วัน ฉันต้องขายไม้กวาดให้ได้ 2,550 อัน นั่นเท่ากับ 1 ชีวิต และ 1 ชีวิตนั้นคือลูกสาวของฉัน เราจะได้รู้ว่าเป้าหมายของรายการโฆษณาสุดวายป่วงที่แถมด้วยความแฟนตาซีนี้ ถ้าเดนนี่ขายไม้กวาดได้ 2,550 อัน ก็จะสามารถชุบชีวิตลูกสาวของเขาได้ครับ โอ้ย อะไรวะเนี่ย มาร์คพยายามที่จะพาเดนนี่ไปที่โรงพยาบาลแล้วครับ แต่กลับถูกขัดด้วยไอรีนที่พอไอรีนได้ฟังเรื่องราวของเดนนี่แล้วก็เข้าใจเป็นอย่างมากเลยครับ เชียร์ให้เขาขายต่อทั้งที่เดนนี่นั้นมือขาดทั้งสองข้างครับ ทั้งสองคนได้เถียงถึงการที่จะทำให้เดนนี่ตายครับ ถ้าไม่พาเขาไปโรงพยาบาลครับ แต่ไอรีนก็ได้บอกขึ้นว่าฉันเข้าใจความหมายของการมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะทำให้ใครสักคน ทั้งคู่ได้เถียงกันไปมาจนได้รู้ภายหลังว่าสุนัขของไอรีนนั้นได้ตายครับ เหมือนต้นเหตุนั้นอาจจะเกิดจากมาร์กก็เป็นได้ครับไอรีนได้เพิ่มตัวเลขจาก 2,550 เป็น 5,100 ครับผม เพื่อที่จะให้สุนัขของเธอนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยครับ มาร์กยังคงคิดอยู่ว่านี่คือเรื่องเพ้อฝันครับ เป็นแค่การขายของแบบปกติในทีวี นี่มันคณิตศาสตร์ไม่ใช่เวทมนต์โว้ย เรื่องพวกนั้นมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรคุณน่ะเสียสติไปแล้วเหรอ ไอรีนก็ไม่ได้สนใจใดๆเลยครับ เลือกที่จะขายต่อครับ ด้วยการเปิดฟังก์ชันเรดาร์ออกมาครับ เดนนี่ได้กลับมาสำหรับการขายอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ขายรอบนี้มันล้ำไปกว่านั้นมากครับ ไม้กวาดได้เข้าไปอยู่ในตูดของเดนนี่ครับ นี่ผมกำลังเล่าอะไรอยู่เนี่ย ไอรีนและเดนนี่ครับร่วมกันโชว์ฟังก์ชันสุดท้ายก่อนที่เดนนี่จะบอกลาต่างๆนานา และฟังก์ชันนั้นก็คือเลเซอร์ลบรอยสักครับ มาร์คได้เข้ามาห้ามและจบเรื่องราวทั้งหมดของโฆษณาสุดพิลึกนี้ครับ ก่อนที่มันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ บอกได้คำเดียวเลยครับว่าเละครับ
See ya later.
No, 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 no! No! I will not stand here and let you mutilate him! This infomercial's over! Hear me?
แต่ตรงกันข้ามครับยอดขายไม้กวาดที่มาร์คได้โชว์นั้นพุ่งขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อครับ เขาได้โอดครวญกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป และขอให้ทุกคนหยุดซื้อไม้กวาดบ้าๆนี้ซะ ก่อนที่ยอดจะครบตามที่เดนนี่หวังไว้ครับ แต่เดนนี่ก็นอนแน่นิ่งไปซะแล้วครับ ทันใดนั้นเองลูกสาวของเดนนี่ก็ได้ฟื้นคืนชีพเข้ามาตามที่คำบอกของเดนนี่เป๊ะๆเลยครับ สร้างความมึนงงและความสับสนความเป็นไปได้ของเรื่องนี้เข้าไปอีกครับ พอยอดถึง 5,100 ครับ เดนนี่ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกคนครับ ยังไม่พอครับ เดนนี่ยังเปลี่ยนไม้กวาดเป็นกีตาร์โหมดอีก จบลงด้วยสีหน้าของมาร์คที่สับสนและมึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังคงต้องขายไม้กวาดต่อไปครับ เขาได้บอกขึ้นว่าคุณผู้ชาย คุณผู้หญิง และเด็กทุกคนที่บ้าน ฉันไม่สามารถรู้ได้เลยว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นที่นี่ แต่ถ้าคุณต้องการเวลากลับคืนมา หากคุณต้องการโอกาสครั้งที่2ในการเรียกคืนสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตคุณ หากไม้กวาดอื่นๆทำให้คุณผิดหวัง งั้นก็ต้อง ซื้อซื้อซื้อ ก่อนที่จะจบรายการลงเราจะได้เห็นหมาของไอรีนที่ฟื้นคืนชีพอีกตัวตามยอดขายที่กำหนดครับ และคลิปก็จบลงครับ บอกได้คำเดียวเลยครับว่าอะไรวะเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าโฆษณาชุดนี้ได้สร้างความสนุกสนานและความเอียงวะทุกวินาทีจริงๆครับคงไม่ต้องวิเคราะห์หรือต้องมาเล่าอะไรให้มากความครับ เพราะคลิปนี้บอกได้เลยว่ามีแต่ความบันเทิงล้วนๆ ไม่ได้มีความลึกลับอะไรแน่นอนครับ ใครที่อยากติดตามความเอียงว่าแบบนี้หรือความสนุกสนานแบบนี้ครับ สามารถรับชม Broomshakalaka ของ Adult Swim ได้เลยครับ ยังมีคอนเทนต์แปลกๆที่น่าสนใจเต็มไปหมดในช่อง Adult Swim นะครับ เผื่อคุณผู้ฟังเจอคลิปไหนที่น่าสนใจก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เก่ามากแล้วนะครับ ลงไว้ตั้งแต่ปี 2014 ครับ แต่ก็ยังสามารถสร้างความแปลกใหม่และความน่าสนใจได้อยู่เสมอ อีกทั้งเราจะได้เห็นนักแสดงอย่าง RandallPark ครับ มาร่วมสร้างสีสันให้กับ Adult Swim อีกด้วย ถ้าผมเล่าตรงไหนผิดไปหรือตกหล่นอะไรตรงไหน ฝากเพื่อนๆติชมได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง ผมจะนำมาปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังเรื่องราวต่างๆ ที่ช่องเล็กๆของพวกเรานะครับ ที่ชอบพูดคุย สามารถพูดคุยหรือแนะนำเรื่องราวต่างๆ ได้ที่ในช่อง iTalk ได้เลยนะครับ เพราะการพูดคุยเป็นเรื่องที่สนุกครับ และก่อนจากลากันไปเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับไม้กวาดเวทมนต์กับโฆษณาสนุกๆแบบนี้กันบ้าง สามารถพูดคุยได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมขอไปซื้อสักอันก่อนละกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ